ต้มไก่ ต้มไก่ ต้มไก่พี่น้องใส่ใบชา ส้มตำ สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายทั้งหลายสวัสดีจ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วหน้าทุกตาทุกผู้ทุกคน ทั่วโลกเนาะจ้ะมาจ้ะมากินข้าว ห้องกินข้าวอีกแล้วเนาะจ้ะท่านผู้ชม มื้อนี้มี แนวหยังสิมาเว้าว่าติ กินไปเว้าไปเนาะจ้ะท่านผู้ชม กินไปคุยไปตามประสาเนาะจ้ะท่านผู้ชม สิมาเว้าเรื่องลางสังหรณ์ แต่ว่า ลางสังหรณ์เป็นจริง เคย เป็นอีหลีเด้แต่ท่านผู้ชมความรู้สึกคือว่ามันเป็น เป็นอีหลี โดนละหลายปีแล้วล่ะ ที่มันเห็นจะๆนี่เนาะแต่ท่านผู้ชม แต่กินกันเด้อ กินไปคุยไปเนาะจ้ะ ตอนนี้ หกโมงหกโมงกว่า หกโมงแลงแล้วจ้ะท่านผู้ชม อืมมื้อเนี่ย พ่อบ้าน พาไปกินข้าว นอกบ้านมา กินอาหารฝรั่งกัน กินกับบ่อุ่นท้อง เอ้ยมันก็แซ่บอยู่ แต่ว่าแบบว่ามันบ่เผ็ดแหมท่านผู้ชม นึกออกบ่ มันแซ่บอยู่แต่ว่ามันบ่เผ็ด มันก็เลยท้องมันคือความต้องการเผ็ดแหม มันชิน เนาะ ไปกิน อาหารฝรั่ง ไปกินร้านอาหารกับพี่น้องเพิ่น ครอบครัวเพิ่น ครอบครัวของสามีล่ะ พ่อแม่เราเฒ่าแล้วพ่อแม่เราเกษียณแล้วเนาะ ก็เลยแบบว่า พี่ๆน้องๆเพิ่นน่ะ ก็เลยแบบว่า เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ เลี้ยงเขาครั้งนี้นี่เด้แต่ว่าบ่ได้อยู่แบบว่าเลี้ยงเพิ่นเด้เพิ่นก็อยู่บ้านของเพิ่นเองน่ะจ้ะท่านผู้ชม แต่ว่าแบบว่ามื้อนี้วันเสาร์ พาพ่อพาแม่ไปเลี้ยงเขาจั่งซี้แหม โดนๆพี่น้องมาเจอกันเทื่อหนึ่ง น้องสาวเรามีน้องสาวสองคน อืม ตำแค่รส ต้มไก่ ต้มไก่ใส่ใบชา มันแซ่บอีหลีได้ท่านผู้ชม มันนัวเนาะ ไก่เหนียว ดึงเอาซ้ำ แต่ว่าอยากมากินแบบนี้ กินเหนียวๆเถอะมันค่อยแซ่บ อืมเปื่อยหลายมันบ่แซ่บจ้ะ ไก่พันธุ์ก็บ่มักคัน คันเอามาต้ม ไข่แน่แต่อันทอด ไก่พันธุ์นั่น มาเว้าเรื่องหยังเตรียม สมัยแต่กี้โดนแล้ว มาอยู่นำเราได้ ประมาณ ปี เกือบปีนี่แหละจ้ะท่านผู้ชม แล้วก็มื้อนั้นเนาะ พากันไปกินเลี้ยง ไปกินเลี้ยง งานสังสรรค์เพื่อนหมู่ไปกับหมู่กับพวก อยู่ๆย่าๆเห็น ดาวตกลงมาท่านผู้ชม คิดว่า ความคิดลางสังหรณ์อะ อืมดาวตกลงมาเห็นดาวตกคักคัก สงสัยเอาลูกมาส่งว่าซั่นว่า วันนี้เห็นสงสัยเอาลูกมาส่งนำย่าๆพอเว้าถึงแล้วก็กลืนน้ำลาย สงสัยเอาลูกมาส่งเนาะว่าซั่นว่าย่าๆอยากได้ลูกตอนนั้นอยากได้ที่จริงก็มีลูกคนไทยแล้วแต่ว่าอยากได้เด็กน้อยฝรั่งว่ามันน่าฮักอธิษฐานเอาผู้หญิงอย่างดีคันขอให้ได้เด็กน้อยผู้หญิงเด้อว่าซั่น คันแม่นสิได้คันแม่นเอาลูกมาส่งอีหลีว่าซั่นว่า บัดนี้ตกลงไปดวงหนึ่งเห็นคักๆเลยท่านผู้ชม บัดนี้อีกบ่ทันโดนอีกดวงหนึ่งมาอีก โอ้ยสงสัยดวงนั้นเอาไปส่งหมู่ว่าซั่นว่าเพื่อนเพื่อนยายาเพื่อนฝรั่งนี่ล่ะแล้วกับแบบว่า ผู้ชาย เป็นเพื่อนกับอันสามียายาเป็นเพื่อนกัน เพื่อนก็สนิทกันคักเด้เป็นซ้ำว่าญาติกันพุ่นล่ะอยู่บ้านติดกันแล้วก็สนิทกันเล่นนำกันแต่น้อยๆ เขาเจ้าก็ ยังบ่มีลูกกันโอ้ยสงสัยดวงนั้นเอาลูกเอามาส่ง เอามาส่งเพื่อนเพิ่น เด้อหั่นเนาะว่าซั่น ความคิดคิดซื่อๆเนี่ยแต่บ่อธิษฐาน สงสัยไปส่งเพื่อนว่าซั่น แล้วบัดนี้ เอาไปเอามาแหมท่านผู้ชม พอยายามานอนแหม ฝัน ฝันว่าเด็กน้อยหั่น เขามาเปิดประตูมาแล้วบัดนี้ไห้ว่าซั่นเสียงเด็กน้อยไห้ ไห้เสียงเด็กน้อยผู้หญิงไห้ว่าซั่นอยู่นี่แต่มันบ่ขึ้นไปเทิงบ้านนำเด้ แต่ว่าได้ยินเสียงไห้ บัดนี้บ่ บัดนี้ผ่านไปได้เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งสองเดือน หมู่บอก ฉันท้องแล้วเด้ว่าซั่นอืม ท้องก่อนเพื่อนท้องก่อน เดือนหนึ่ง มียายามาท้อง ได้ลูกสาวอีหลี เป็นคือแบบว่าความคิดพอเห็นดาวตกลงมาเนี่ย โอ้ยสงสัยอัน สิได้ลูกอีหลีว่าซั่นมาคิดว่านะ แม่นอีหลีได้ท่านผู้ชมเนาะความคิดเฮาลางสังหรณ์แล้วก็อธิษฐานเอาแต่ว่าของเพื่อนนั้นเป็นไปแค่คิดซื่อๆ เป็นแค่คิดซื่อๆว่า สงสัยดาวเอาลูกมาส่ง ว่าเรื่อง บัดนี้กับผู้หญิงคือกัน บัดพ่อคลอดออกมาพ่อเขาดีใจว่าซั่นทั้งสองคน อัน ทางนั้นก็ดีใจทางนี้ก็ดีใจแบบว่า ก็สิว่าดีใจ พ่อกับพ่อเป็นเพื่อนกันก็ซ้ำญาติกันพร้อมอยู่เรือนติดกันอยู่บ้านติดกัน เป็นเพื่อนบ้านกันพร้อมพ่อแม่ก็สนิทสนมกันลูกเต้าก็สนิทสนมกันแหมท่านผู้ชม บัดนี้พ่อคลอดลูกมา พ่อแม่พ่อก็พากันดีใจว่าซั่นกอดกันว่าซั่นดีใจว่าได้ลูกมาคือกันลูกสาวบัดนี้ลูกสาวซุมื้อนี่ก็เป็นเป็นเพื่อนกันนะท่านผู้ชมสนิทกันคือกันกับพ่อแม่เขา กับพ่อเขา เป็นต้นเห็นดาวตกเป็นคือแบบว่าลางสังหรณ์ว่า โอ้ยสงสัยเอาดาวเอาลูกมาส่งซั่นคิดแหม ลงไป ไวๆเด้ดาว เห็น ว่ามีลูกแล้ว มีลูกคนไทย มีลูกกับคนไทยก็มี ก็เราอยากได้ลูกฝรั่ง ลูกเนี่ย ลูกคนแรกยังไงเนี่ยยายอยากได้แต่ผู้หญิงจ้ะท่านผู้ชมว่าเด็กน้อยผู้หญิงมันน่าฮัก ก็ได้ลูกสมใจ ลูกผู้หญิง มันออกมาใหม่ๆมันน่าฮักอีหลี เป็นฝรั่งเลย ลูกสาวอะ แต่เดี๋ยวนี้มันออกทางแม่แน่ละ ตะกี้ผิวพรรณมันเนี่ยเป็นฝรั่งเลยจ้ะ จนว่าพาลูกไปใส่เนี่ย เพื่อนเพื่อนนำกันเนี่ย เขาบ่เชื่อ เขาบ่เชื่อว่าแม่นลูก ยายาเพราะว่าว่าสงสัยไปยืมลูกคนอื่นมาเลี้ยงลูกให้ผู้ใดว่าซั่นว่า แต่เดี๋ยวนี้มันออกทางแม่นำเนี่ย มันออกลูกครึ่งแล้วตะกี้มันออกฝรั่งเลย ลูกสาว แต่น้อยๆมัน มันมีความสุขมันเห่าแหมท่านผู้ชมมันคลอดมาใหม่มันคลอดมาได้สองสามปีเสีย มันเห่ามันดีใจมัน มันเป็นคนฮู้มันเป็นคน มีความสุขคันแหมย่างเลาะนำหน้าบ้านสิ เก็บดอกไม้ดมดอกไม้เห็นไหม แต่ใหญ่มาแล้วบ่ไหวเด้อท่านผู้ชม บ่ฟังความแม่เลย เดี๋ยวใหญ่มาแล้ว ตะกี้เป็นคือว่าเทวดาเอาลูกมาส่งเนาะ นั่นนะครั้งหนึ่งที่ว่าสังหรณ์ที่เป็นจริง ไปแล้วมั้งเนี่ย พ่อบ้าน ไปกินข้าว ไปกินข้าวแลงเราก็ฮ้องไปนำอยู่บ่ไป เพราะว่าอาหารฝรั่งบ่อยากแม่มื้อนี้แม่ กินแล้วเด้อาหารกลางเว็น ไปกินอาหารกลางเว็น มันยังยามมาแลงมา ไปกิน อืมบ้านน้องสาวเรา ย่าง ปิ้งย่างเบื่อแล้วแหมปิ้งย่างแหมคุณผู้ชม บ่อยาก สู้กินส้มตำก็บ่ได้เนาะ คันปิ้งปิ้งย่างแบบบ้านเฮาน่ะแซ่บอยู่นะแต่ท่านผู้ชมเนาะ เฮ็ดแจ่วซะแล้วเนาะ ปิ้งย่างกินกับแจ่ว มันกับแจ่วกับตำบักหุ่ง อืม แซ่บ ไปกินมาแล้วท้องมันก็ฮ้องออกๆอยู่ ท้องประท้วง ไปกินอาหารฝรั่ง ฮ้องว่าซั่น ปานคน ท้องแม่มันไห้ ต้มไก่แซ่บๆ ซดน้ำนัวๆ ต้มไก่ใส่ใบชา นัวอีหลี ใบชาบ้านเราเด้อ ใบชาเนี่ยมันผิดกฎหมาย อืม ปาดบักเขือไว้ลืมเอาเขือมา ซดน้ำโกกๆมีแฮง มีแฮงท้อง ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดขอให้ได้สมดังใจปรารถนาแล้วจ้ะบ๊ายบายบ๊ายบายคลิปนี้แล้วจ้ะ กินต่อกันให้ยายกินซ่า คอยกินไปเรื่อยๆนะจ๊ะ